การทำทีแรก ก็ต้อง ทีแรกเลยเราจะไม่ต้องเผากระสังใช่ไหม เกี่ยวทีแรกก็หมักกระสังไว้วิดน้ำตีกระสังแช่ไว้สักประมาณ20 วัน แล้วค่อยหว่านข้าว พอหว่านข้าวแล้วก็ดินมันจะไม่ร้อนกระสังมันเน่าดินจะดำ ที่พอเราหว่านข้าวได้สัก10 กว่าวันเนี่ยข้าวก็ขึ้นเขียวแล้วก็จะฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้า3 วันในหญ้ามันจะย่อยข้าวไม่เป็นไรเขาใช้ยาอย่างเย็น พอฉีดยาเสร็จแล้วก็วิดน้ำ รอให้หญ้าเน่า หญ้าโดนยาสลบมันเน่าข้าวก็จะเขียวขึ้น พอเขียวขึ้นแล้วก็ปะปุ๋ยยูเรียสักหน่อยๆให้ข้าวมันเริ่มโตขึ้น ปะปุ๋ยบางๆ ใส่ปุ๋ยยูเรียบางๆ พอข้าวได้เดือนหนึ่งเราก็จะใส่ปุ๋ยหนแรก ประมาณครึ่งลูกก็ได้ไร่ ค่อยๆเลี้ยงข้าวค่อยๆเลี้ยงขึ้นโตแล้วน้ำจะค่อยๆไล่ขึ้นมา หญ้าจะไม่ให้มันขึ้นมาเลย พอกำหนด2 เดือนก็จะใส่ปุ๋ยรอบหนึ่ง ไม่ต้องใส่มากหรอกใส่ปุ๋ยพอเหมาะๆใหญ่มากเดี๋ยวมันงามจัดเลยมันจะล่ม ข้าวไก่จะแต่งตัว เนี่ยตัวเนี้ยมันข้าวจะ2 เดือนจะครึ่งแล้วออกรวงแล้ว พอ3 เดือนหรือ110 วันนี่ก็จะใกล้เกี่ยวพอดี
อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรคะ
อย่างเนี้ยข้าวกขไอ้85เนี่ยโดยมากชอบทำกข85มันจะน้ำหนักดี แต่เราทำข้าวเบากว่านี้มันจะได้เนื้อมันไม่ค่อยได้เนื้อแล้วแต่คนจะชอบ โรงสีเขาต้องการข้าวแบบนี้เราต้องทำตามที่โรงสีเขาต้องการ แล้วราคามันก็จะดีแล้วเราไปขายเนี่ย คือเรา เอาไปขายเนี่ยข้าวเราก็จะได้ราคาดี เพราะข้าวเราสะอาดไม่มีดอกหญ้าปน แล้วเกี่ยวข้าวเราเสมอไม่มีการเขียวไม่มีการเหลืองอะไรก็ใคร เสมอพืชเนื้อเดียว ราคาเราก็จะค่อยชั่วกว่าเขา ถ้าเขาทำมีดอกหญ้าเนี่ยเขาจะติดอกหญ้า เขาจะติข้าวเขียวเป็นเขาเรียกเป็นข้าวเม่าเงี้ย เสียราคา ยิ่งเราเกี่ยวเนี่ยจะเป็นเนื้อเดียวกันสวย การขายกันแล้วเราจะได้ราคา เกษตรมันก็ต้องเอาใจใส่ดูแลเหมือนกัน ไม่ใช่ทำทิ้งทำทิ้งนี่ไม่ได้ หญ้าลิเกหญ้าดอกขาวจะต้องมาให้เกิดขึ้น ทุกอย่าง มีแต่ข้าวล้วนๆอย่างนี้ มันเอาใจใส่มันก็ไม่ของง่ายเหมือนกัน